ครับสวัสดีมิติแกนแฟนที่เราและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องก็ได้มาพบมาพอกับข้าวเช้าสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาออกไม้นะครับผม ก็มาครับ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับผม อาจารย์เจมส์ครับผมสวัสดีครับผมจุดจวดนะครับอาจารย์เจมส์มากับไผครับมื้อนี้
สวัสดีครับผม มากับเจ้าไอ้มาเล่ไทยลอยครับ <laughs> โมแมนครับโมแมนบ่หยอกหยอกพี่น้องหยอก
แบบไรวะ
มากับเจ้าอันโทนี่นะครับผม
โอ้ยอันทนี ซื้อคือโผดคือไผ่
สายฝนพี่น้องสายฝนสายขาสายขาปีครับพี่น้อง
ผลผลจนขาหักวะครับ
แมนครับผม
สำหรับผมเองก็มาครับเจ้ายอดเพชรแล้วครับผมมื้อนี้ นกต่อเก่าๆอีกโตนะครับผม ไม้เขาก็จะเป็นบันม่วงแหละครับผม ตำบลพรสวรรค์นะครับผม อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านโอ้โห แก้ว ไปลุ้นกันนะครับผมว่าวันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะฮะ
มาพอแต่คนอีกนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ไปนะครับผมแต่ว่าจะมันเป็นวันพระนะฮะ กินแห้วมาทั้งสองตัวทั้งสองตัวเลยนะครับผม ขอเอาขออนุญาตสปีกไทยนะฮะ เจ้ายอดเพชรนะครับผมมาวันนี้นะครับ มาไล่แข็งนะครับผมจะไปงานวันที่สิบสี่นะครับผมเจ้ายอดเพชรนะฮะ อาจารย์เจมส์วันที่สิบสี่จะเอาตัวไหนไปครับ
ฟ้าใหม่นะฮะ
โอ้เจ้าฟ้าใหม่เหรอครับ ไปลุ้นกันนะครับผมอาจารย์ทุกท่านนะฮะว่าวันนี้ว่าพวกเราจะหมานหรือไม่หมานนะฮะสำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะฮะ โอ้เสียงทำไมเป็นอย่างนี้เนอะ เสียงไม่เข้ากับหน้าตาเลยอะ ไปครับอาจารย์ไปลุ้นกันครับ ครับครับผมอาจารย์ นกป่าลงหาเจ้ายอดเพชรแล้วนะครับผม เราลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับ นกป่าเสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่ เป็นนกกุกเดียวเสียงใหญ่นะครับผม มีคารมบางๆนะฮะ น่าเก็บนะครับอาจารย์ตัวนี้ เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นแล้วครับผม ว่าเจ้ายอดเพชรจะเก็บเฉลยตัวนี้ได้ไหม ตอนนี้กำลังอัดกันอย่างหนักเลยนะครับ ผมก็จอบอยู่แถวนี้เลยครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นไปด้วยกันครับผมอาจารย์ ลุ้นๆครับ ครับผมอาจารย์ มันแนมบ่เห็นนะครับผมแจ็คถือบ่ถือนะครับ แต่ว่า ได้ยินแต่เสียงแต่ยอดเพชรคู่นะครับผม เสียงนกป่าบ่ได้ยินนะครับผมอาจารย์ วัดดวงครับวัดดวง ใครมาถือก็ โซไลนี้เลยครับ วัดดวงครับเกมวัดดวง เจ้ายอดเพชรกับเฉลยเสียงกลางขึ้นครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นสิบสิบหลักจัดอีกแล้วครับ โอเคครับผม จุดจวดครับพี่น้อง เจ้ายอดเพชรจัดให้แล้วนะครับผม มาเร็วเค็มเร็วนะครับ ไม่ถึงห้านาทีครับผมอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูเฉลยกันนะฮะ สุดยอดครับเฉลยตัวนี้ เสียงเพราะมากนะฮะ เสียงกลางไปใหญ่นะครับผม เรียบร้อยครับ คืนสิบหลักนะครับผม คืนหมานสายเซิงจัดให้นะฮะ โอ้ เป็นไงครับเต็มข้อ เต็มข้อทั้งสองขาเลยนะครับผมติดสองบ่วงนะครับ เต็มข้อทั้งสองเลยนะครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับ อาจารย์ตัวนี้น่าเก็บนะครับ
มันก็เกินไปนะหัวหน้านะครับ
เป็นไงอาจารย์เจมส์
นกผมกำลังขันโยนปุ๊กปุ๊กครับตอนนี้ลงแล้วครับ
เป็นไงครับ มันไม่มันรู้กัน โอ้
โอ้ตายตายพี่น้อง
เฉลยตัวนี้น่าเก็บครับผมอาจารย์ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผม อาจารย์ท่านไหนสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บเข้ามาได้นะฮะ เราให้ฟรีนะครับผม แต่อาจารย์ต้องเสียค่าส่งเอาเองนะฮะ
บ่ได้เด้อพี่น้อง
น่าเก็บครับผมอาจารย์ตัวนี้แต่
บ่สมศักดิ์ศรีครับ
นกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าอู้แตกมดง่ามเต็มเลยครับอาจารย์
ตัวเล็กครับใจใหญ่
ดูครับดู แตกมดง่ามนะฮะ เสียงกลางไปใหญ่มีเสี้ยนสอด้วยนะครับ เสี้ยน เป็นไงฮะอาจารย์ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ มีสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่บ้านนะครับ ตัวนั้นก็เสียงกลางนะฮะ เพราะๆเลยอาจารย์ โอ้ยเจ็บกกลิ้น ยังไงลูกยอดเพชร สุดยอดครับผมจะยอดเพชรนะฮะ อาจารย์เจมส์ปิดกล้องตัวนั้นให้หน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อน
เช็คดูก่อนนะครับมีแต่คุยนะครับว่าจะได้หรือไม่
โอเคโอเค
โอเคอาจารย์เจมส์บอกเอาโอเคนะครับ
บ่สมศักดิ์ศรีแห่งพี่น้อง
สำหรับคืนหมานสายเซิงนะครับผมตัวนี้สิบหลักเองนะครับผม สิบหลักก็เฟี้ยวได้นะครับ
นกผมกำลังใส่แล้วครับคงเพิ่นลงนะครับ
ใครสนใจคืนหมานก็โทรสั่งเข้ามาได้นะครับผม ชุดสิบห้าหลักนะครับผม สิบห้าหลักสองร้อยบาทนะครับผมถ้าอาจารย์สั่งสองชุด เราไม่คิดค่าส่งนะครับผมถ้าสองชุดก็จะเป็นสี่ร้อยรวมส่งนะฮะ ถ้าชุดเดียวจะเป็นสองร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะครับผมคืนหมานสายเซิงจึ๊กๆนะครับ โอเคครับผมอาจารย์ ขออนุญาตเก็บนก แป๊บหนึ่งนะครับหมานแล้วนะฮะเจ้ายอดเพชร ครับผมอาจารย์ เก็บคืนเก็บนกแล้วเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะย้ายไม้นะครับ
คนสองคน
หมานแล้วหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับเจ้ายอดเพชรนะฮะ โอ้แดดก็ฮ้อนพอแดดพี่น้อง อากาศตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีเลยครับ ต่อนกต่อนกพาเที่ยงเลยมื้อนี้ ร้อนก็ร้อน
ผมมันทุกคนหัวบอกให้ครับผมพี่น้อง
อาจารย์เจมส์ได้อาจารย์เจมส์ก็ได้ครับได้ได้คนขุดบ่หอยนะครับ
โอ้ยดีแต่บ่โศกนกพี่น้องเลย
ใครอยู่ว่ามันอันถืออันกระตาหมากว่านั่งลงขางนกเข้ามา เขี่ยวหมากเฉยเนาะ ไปง่ายไม้ครับผมอาจารย์ ไปครับไปใส่ไม้สองมึงบัดนี้ไม้แหลกมันไปแล้ว แกว ไม้สองกับนกหลายหลายครับผมพี่น้อง ต่อเหี่ยวครับผม มาแต่ว่าไม่ยอมลงครับอาจารย์เป็นยังไงสถานการณ์รายงานมึง
ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับผม
<laughs>
โอ้
ไอซียูครับ
ครับผมมากับเด็กใหม่ซะด้วย เจอนกเหนียวเหนียวนะฮะ
สภาพไม้ครับพี่น้องงามงาม พูด
ครับคู่กับกะ
นกปลาคู่กันจากจากยังหักบ่ยอมลงนะครับ มาเถียงจน นกต่อจนจอยเพิ่นอรด ขันคักหลาย แต่สิย้ายไม้อีกแล้วครับผม
นั่งเข้ามีแห่งกันจักหน่อยพี่น้อง
แดดก็ฮ้อนพอแดด นั่งก็นั่งอยู่ในขางทางนี่บัดได้ดอกขี้เราที่มันเหยียบเอาเอวพุ่น โอเคครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งไม้ที่สามกันครับผม ว่าจะมันหรือไม่ จัดไปครับผม ครับผมอาจารย์ อาจจะเป็น <coughs> ลักสุดท้ายแล้วครับผม เหี่ยวครับเหี่ยวแห้ว มันแต่ที่แรกครับ ส่งคือแต่ที่แรกพี่น้องเอ้ย สามลักสี่ลักแล้วครับผม <coughs> ก็จะกลับบ้านแล้วครับผมอาจารย์ สิโง่โคงดอกเตาเมื่อ เต็มเดียวขอรอเอ้า เนี่ยบอกยอเพชรแม่มึง เสื่องเป็นเสื่องครับโอ้ยสมเป็นนกสายเสื่องดีนะครับ ขึ้นเสื่องในถุงอะไรเลย ลงมาลงลงมา ลงไป สายเสื่องตัวจริงดีตัวนี้ คู่จากจากคุณพี่น้อง นกปลาหลายครับอยู่นี่ แต่ว่าอากาศมันห่อนแห้งครับ เดี๋ยวมือหนาสิพาพี่พ่อน้องมาแก่มือนะครับหมองนี้นกหลายแห้ง <coughs> อากาศเย็นๆมันจะไม่เห็ดเพิ่น มื้อนี้ก็สิเมื่อแล้วครับผมใส่นกกลางแดดเลย อาปากจ้องปองเลยยอดเพชร เอาลงมา go home โอ้ นกฟังภาษาอังกฤษกับหูเหลืองอยู่ต้น go home ภาษาเตียนขย่อยเขาในกรง มันก็เกิน โพดผู จานเกมกับถาอยู่รถแล้วล่ะครับ เมื่อแล้วเมื่อแล้วหิวเขาหิวน้ำแล้วหาบายคล้องแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้องเข้าชมบรรยากาศไม้นะครับผม พวดเพิ่งพี่น้อง พวดได้ไม้นี่ เพิ่งครับ ไม้งามงาม นกกระไรครับ แต่พิษแต่อากาศมันห่อนครับ คุณ ไปครับผมอาจารย์ เดี๋ยวไปหาอาจารย์เจียมอยู่รถก่อนว่าเพิ่นมันหรือบ่มันนะครับผม ไปกันครับ ครับผมมาหอดรถนะครับผม เป็นได้อาจารย์รักมัน
ถึกตีพี่ครับผมพี่น้อง
บอกให้พี่ให้น้องให้น้องเขาฟังมันเป็นแนวใด
ไปบอกก็ฟังยังมันอายเขา <laughs> ถึกตีพี่น้องถึกตี
เป่าขี้ดินปูดๆเลยบอกนกต่อ
แมนครับผม
โอ้
ย่านได้พี่น้อง
เงึดไหล กะ สำหรับนกเฉลยนะครับผมตัวที่ ได้มาเมื่อกี้นะครับ ที่เจ้ายอดเพชรได้มา ตัวเมื่อกี้กับตัวคลิปก่อนกันยังยังเลยครับผมอาจารย์ บัดนี้มันมันได้ตอนนี้มีสองตัวแล้ว ก็จะแจกให้อาจารย์ เอาไปเลี้ยงแล้วครับผม ตัวตัวก่อนบริยินเสียงขันโยนนะครับผม แต่ว่าตัวนี้นี่ขันโยนกุ๊กเดียวครับเสียงกลาง เสียงกลางไปไงนะครับผม เป็นตะเลียงนะครับตัวนี้ พอเลี้ยงอยู่ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็ โทรกิ่งกลางกระเล็บแก็บกันเขามาได้นะครับผม บ่ได้ขายหรอกครับอาจารย์ให้แต่อาจารย์เสียค่าส่งเอาเองคือเก่าแหละครับผม สองตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นนกเสียงกลางตัวนี้เป็นเสียงกลางขึ้นครับ จะแบ่งให้อาจารย์ท่านใดผู้เพิ่นมักเลี้ยงมักเกลือนะครับผม โอ้ วัยรุ่นมาแล้วครับโอ้เป็นจังได เป็นจังไดบัดนี้โอ้ยรถยังคือสิแหกแต่พี่น้องคุณ เอ้ย สูบยาพร้อมควนเกี่ยวงอนไปเลย วัยรุ่นแถวนี้คือจวดเถอะวะ แต่สำหรับคืนเขาก็ยังมีแบ่งให้เก่านะครับผมคืนหมานสายเซิงนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะนกฝึกว่าหันเบิด
นกฝึกนี่บ่มีมีนกตอก็มีครับนกตอก็ยังมีอยู่ครับ นกตอมีก็ยังมีหลายตออยู่พร้อมรับประกันนะครับผม จุดจวดนะครับ
ยัง
กล้องก็คือบ่จวดแต่ว่านี่จวดแต่คนนะครับ
บ่โฟกัสพี่น้อง
ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจอยากได้นกตอนะครับผมก็โทรกิ่งกลางกระเล็บแก็บกันเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผมสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาชาวสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนั่นแหละครับผมอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮานะครับผมยามไปต่อนกพ่อได้มีหม่องขึ้นต่อในต้นละเพราะว่าโอ้ พวกพี่น้องเขามาเบิ่งหลายตัวนี่พ่อไปหาต่อนกต่อหนูให้เพิ่นเบิ่งเป็นตะไปอยู่ตัวนี้พ่อได้ว่าเลยนะครับผม
บ่ตัวเจ้าของในจักบาทเนาะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านไปณโอกาสนี้อีกที่นะครับผมที่ เพิ่นแบ่งนกฝึกหรือว่าจะเป็นนกต่อจากพวกเฮาไปนะครับผม เล่นได้แน่เล่นบ่ได้แน่ ก็คือยังบ่เห็นผู้ใดโทรมาได้ล่ะ เพิ่น
ธรรมธรรมชาติหลายฝึกเนาะ
คือตัว ตัวเอาไปมันคันดีมันก็สิย่องอยู่ดอกครับผมอาจารย์ ตัวใดเอาไปบ่คันมันก็สิจมนกกลบ่ภาคขวาภาคต่ำบ่หยังดอกคือผมว่า ก็คือยังบ่เห็นผู้ใดโทรมาด่าได้อะเนาะ <laughs> มันสิเล่นได้อยู่จัก <laughs> คันไผเล่นบ่ได้ก็โทรมาด่าเราเด้อครับผมอาจารย์นี่โทรมาด่าอาจารย์เจมส์ครับ
อ
เป็นคนืเพาะนกนะครับ
ม บ่คือพี่น้อง
เป็นคนหานกนำเขาขายเข้ามานะครับผมเพิ่นเป็นแมวมองนะครับผม
แม่นครับผม
คันคันแมวมองมองตัวใดมาบ่คันน่ะก็สิเปลี่ยนให้เป็นเป็นหมามองนะครับ
กล่อง
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องเฮาก็จะทีมไทยไปโดยคลิปของเจ้ายอดเพชรนะครับผมการลาดเฉลยของเจ้ายอดเพชรของคลิปของมื้อนี้แหละครับผม ก็คือเก่าคือเดิมล่ะคิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับผม หิวข้าวหิวน้ำล่ะสิเมื่อหาบายของกัน
เจอกันอยู่งานเนาะพี่น้องเนาะ
วันที่สิบสี่เจอกันนะครับผมอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮาก็จะไปอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองต่อนะครับผมยกแก่งไปเลยครับ
อาญะ แก่งไว้
โอ้รถผู้ใดคืองามเด้เออมาต่อนกหรอกครับผมมาต่อนกดอก
แก๊งวัสดุนพี่น้อง
เขาได้ถามเฮาอยู่บ่หั่น
บ่ ภูมิใจเสนอครับ
โอเคครับผมพี่น้องกสิทีมไทยไปโดยคลิปของเจ้ายอดเพชรแล้วครับผมก็คือเก่าละอาจารย์ท่านใดอยากได้นกเฉลยไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาได้นะครับผมสองตัวนะครับผม สองตัว ผมบ่คิดค่านกนะครับผมให้อาจารย์เสียค่าส่งเอาเองนะครับผมอยู่ไกลก็สิเสียหน่อยอยู่ไกลก็เสียหลายเนี่ยแหละค่าส่งก็ดี โอเคครับผมสายเสือกนกเขาใหญ่ตอนนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
มบ๊ายบายไปเบิ่งคลิปเจ้ายอดเพชรนำกันครับ